ในระหว่างที่ผม stream อยู่ มีคนมาบอกให้ผมออก Agony อีกแล้ว ด้วยความที่ผมขึ้นคอนไปหมาดๆ แล้วมันมีผลต่อรูปเกม ผมก็เลยท้าคนดู ว่าถ้าอยากให้ผมออกนักก็ donate มาเลย แล้วดูสิ่งที่ผมได้ ออก Agony สามชิ้นครับ บวก damage คูณสามใช่หรอ ชิ้นละสองร้อยครับ ถ้าโดนมาผมผมก็พร้อมพร้อมออกนะผมโดนมาหกร้อยผมออกสามชิ้นเลยครับ ไม่มีใครซื้อผมได้นะ ถ้ามันไม่มากพอ อันนี้ก็เผาเหมือนกัน
เคครับจัดไป
เฮ้ย คนดูคุณไม่มีอะไรทำกันแล้วเหรอถามจริง <laughs> ฮะทุกวันเนี้ยไม่ไม่มีอะไรทำกันแล้วเหรอ อะไรนี่ <laughs> เออบูมบูมสติ๊กชิ้นละร้อยก็ได้ฮะ อย่างเงี้ย
เคครับจัดไป
และผมก็ต้องเล่น riktor สายเวทในเกมนี้ มันจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอ หากใครที่กำลังอยากจะเติมคูปอง ROV อยู่แล้วก็ ผมขอแนะนำ Gas Top Up บริการเติมเกม ผมขอเคลมว่าเป็นร้านที่ดี ถูกรวดเร็วมูเหมียวขอการันตี ใช้แค่ Open ไอ ดี แล้วชีวีจะเบิกบานบานบาน เปิดให้บริการมามากกว่า สี่ ปี การันตีโดยผู้ใช้กว่า สองแสน คน และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย หากใครที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ หรือจะ add ไลน์ Gas Top Up ก็ได้นะ อย่าลืมว่าคิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up โอ้ยนอ มาผมละเชื่อจริงๆเลยคนดูของเรานี่ มันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไง ระบบนิเวศมันพังหมดแล้ว เอฟ ซี ด้วยชิบหายแล้ว เจอ เอฟ ซี โอเคผม riktor สายเวท <laughs> ได้เลยครับ ได้เลย ไม่น่าท้าทายเลยอะไรอ่ะ จบบทด้วย โอ้ยโอ้ยใจเย็นๆนะ แต่ตอนนี้ยังขาดตังค์อยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นอะไรป้าเมื่อกี้ทำไมมัน มันฟันติด damage เวทด้วยเหรอ riktor เนี่ยนะ สีม่วงๆอ่ะทุกคน เนี่ย มันติดได้ยังไงกันน่ะ วายวายหรือหรือมันติดอยู่แล้ว หรืออะไรวะ นี่ผมยังไม่ได้ออกของเวทสักชิ้นเลยเนี่ย riktor ตอนนี้มันมีเวทอ๋อ นึกว่ามีแค่ ulti นะเนี่ย เข้าพุ่มก็มีเวทเหรอ เอาเลยครับผมชิ้นแรกมาแล้วชยานนท์เล่นอยู่แถวไหน เลนล่างงั้นเหรอกำลังป่าแล้วครับโอ้โหวันนี้ซิ่งมาด้วยความเร็วแสงบวกกับเซอร์โอ้ใจเย็นโอเค ปั่นไปเลย ปั่นไปผมไม่สนครับผมเข้าเลย เข้าเลยตึงๆสะบัดบ๊อบไปอีกทีแล้วออกไอ้เหี้ยออกไม่ทันด้วยเบงเอง สู้เข้าสู้เข้า โอ้ได้ตัวเดียวเองไม่คุ้มเลยอะผมอะแต่คุณเทนเล่นดีมากอะเอาอย่างเรื่อง อ๋อแต่โดนกบรวบ จังหวะนี้ยังไง เฮ้ย <laughs> หนีเสือป่าจระเข้ <laughs> อาโกนี่ต้องมาแล้วนะใครใครที่บอกให้ผมออก Agony เกมนี้นะ เกมเนี้ยพวกคุณจุใจแน่นอนอะ Agony สามชิ้นเนาะๆเนี่ย อืม มาแล้วว่ะ ชิ้นแรกกำลังจะบังเกิดก้าวขึ้นมาแล้ว Boomstick ต้องเข้าคุณ <laughs> จะ Boomstick อีกเหรอ เออบูม Boomstick ชิ้นละร้อยก็ได้ฮะ Boomstick ชิ้นละร้อยก็ได้ได้อะกนี้ยังครับนี่เลยครับผมออกมาชิ้นแรกเลยเนี่ยคอนเทนต์วิ่งเข้าหาว่าจริงผมก็ไม่เข้าใจให้คนดูเหมือนกัน สมุดเขียวอีกเหรอจะคือไม่จะให้ผม full เวทให้ได้เลยใช่ไหม ตายละ ต้องมีแบบลงสักกลุ่มอะสตรีมเมอร์ท่านหนึ่ง stream อยู่แล้วก็ออกของเวทอย่างเงี้ย
เคครับจัดไป
คือคือมันเป็นยังไงอ่ะผมไม่เข้าใจเลยผมไม่เข้าใจ
ผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่รู้จะใช้ชีวิตในประเทศนี้ได้ไง
คืออะไรต้องให้ผมออกให้ได้เลยใช่ไหมว้าวโอเค ถ้าหากว่าคุณต้องการแล้วก็นะแล้วถ้าเกมนี้มันอุตริแบบชนะขึ้นมาแล้วผมจะแบบ what the hell มากเลยอะโอ้ โอ้ มาดิ เฮ้อ เอาแล้วมึงเอ้ยเผามัน เฮ้ยเราได้คิวมาด้วยอะไรวะเนี่ยได้ได้ยังไง ไหนใช่ไหม เอาออกเลยไอ้พวกเนี้ยไม่ใช่ไม่จริงมันไม่ใช่เซตเซตของริกเตอร์นี่ครับมันต้องอย่างนี้ อ่า อ่าฮะ Boomstick ด้วย <laughs> อยู่ไหนวะ นี่ โอเค เออ อ๋อต้อง boost damage ด้วย Boomstick โอเคงั้นงี้ผมผมออก Boomstick ก่อนได้ไหมโอเคออก Boomstick ก่อนแล้วก็ไปออก Agony ชิ้นต่อมาเออใช่เราต้อง boost damage ด้วย Boomstick ก่อนนะจากนั้นเราค่อยทวีคูณด้วยการออก Agony ชิ้นที่สอง <laughs> บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว คนดู ช่องแชทเรามันเป็นอะไร สนุกจริงๆ RoV เนี่ยสนุกจริงๆเลย จุใจ จริงๆมาแล้ว มาดูเวลวู้ฮู้ เผามันเผามันโอ้ยโอ้โคตรแรงดีนะบล็อกไว้ได้หนึ่งที่อ้าหนีเสือป่าจระเข้ซอยนะซอยนะไอ้ซอยนะไอ้โอ้ ตีแรงจังเลย แล้วอากูนี่ผมไม่ช่วยอะไรเลยเมื่อกี้จอจอขมังเวทแห่งเมืองลับแล เป็นจอขมังเวทแห่งเมืองลับแลงี้ผมต้องแบบเดินผ่านหน้ากล้องไหม คุณมูกับเซตที่คู่ควร ไม่ใช่อะไม่จริงเออเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้เกมที่ผมรู้จักอ่ะมันเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้แหละ คือเรามันต้องเกมตามเนี่ยฝั่งนั้นเริ่มแบบอริยะขัดขืนละ แล้วผมแบบเล่นริกเตอร์เวทแล้วเกมนำอ่ะมันไม่ใช่ไอเกมไหนที่ผมตั้งใจเล่นอ่ะมันไม่เคยมีหรอกอย่างเงี้ย มันต้องอย่างนี้แหละ ไปหาตังต่อก่อน Boomstick ต้องมาขาดอีกเท่าไหร่ มาแล้วเหรอมาไวแท้ละโอ โอเค ต่อไปอากูนี่อีกชิ้นหนึ่ง How to Riktor ออกของเหมือนอีกนิด <laughs> จริงเหรอผมออกของเหมือนเป๊ะเลยเหรอเฮ้ยถ้าดีไม่มีตัดเลือดอะ <coughs> เออคือตัดเลือดครับโซสกอร์สามร้อยสามร้อย ถ้ามันมีคนโดไปอีกไงผมว่าไม่ใช่เลย อืมเขาเรียกว่าเราต้องแบบแย่ๆไปก่อนเขาเรียกว่าหยอกอ่าเป็นเหมือนหมูหยอกไก่อะไรอย่างเงี้ย
เคครับจัดไป
What the hell Oh my god โอ้ไม่ ระบบนิเวศพังหมดโอ้อะไรนี่
You should have gone for the head.
ตายตายโซสกอร์โอเคพันสามใช่เปล่าว้า <laughs> ไม่จริง <laughs> กูเล่นเกมอะไรอยู่นี่ <laughs> เออเผาหูหูตายเอ้ยตายจริงเอาอีกเหรอ แล้วได้คิวด้วยแล้วได้คิวด้วย What เอออย่างละสองเลยเหรอโอ้โห โอเคได้เดี๋ยวนะแล้วมันจะพอเหรอเนี่ยโซสกอร์ตัดเลือดเจ็ดร้อยแปดสิบเฮ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็ได้แล้วโอเคนะเดี๋ยวนะเราอุ้ยเรายังมีอาโกนี่อยู่ในสต็อกอีกนี่นะคุณเดมีอาโกนี่อยู่ในสต็อกที่ยังไม่ได้เอาออกมาวาง <laughs> อารมณ์เหมือนแบบมูเหมียวช็อปเงี้ยเออมีอาโกนี่เก็บไว้ในคลัง โทษทีมือผมมันลั่นโอ้ ครับขอบคุณครับเฮ้ยฝั่งตรงข้ามอ่ะไม่ได้นะเว้ยพวกเองต้องชนะฉันนะไม่ได้นะจะปล่อยให้แบบแพ้มัน ไม่ไม่ไม่จริงอ่ะถามอีกฝั่งได้ไหมโดนอาโกนี่เผาไปแสบร้อนบ้างเปล่า อาโกนี่เผาแรงไหมอ่ะอ่าถามแล้วโอ้แล้วมาแล้วโซสกอร์เอ้ยแบบนี้ซิน หมดโอกาสอะแกไม่มีตัดเอ้ยแกดูดเลือดช้าดูดเลือดช้ามันดูดเลือดไม่ขึ้นเอ้ยมันดูดเลือดไม่ขึ้น <laughs> ไอ้ อะไรเนี่ย อะไร เฮ้ยอะไร riktor ถามจริงพี่ชัยมึงออกโซสกอร์ได้ด้วยเหรอไม่มีทางอ่ะ หาแต่แนวไม่เห็ดแต่ละบืดแต่ละดีเนาะคนเบิง เออเมดสาวตัวใหม่เออเดี๋ยวนะมีอะไรอีกนะ มีเคโซสกอร์มาแล้วเราโอเคนี่ออกอากูนี่ในครั้งให้ครบครับผม เฮ้ยฝั่งตรงข้ามอ่ะ เอาจริงกันหน่อยดิเฮ้ย เองจะแพ้ไม่ได้นะเว้ยผมไม่ยอมอ่ะผมไม่เชื่อจริงๆอ่ะ เอาละมาแล้วจังหวะนี้ อุ้ย อุ้ยอุ้ย โอเค โอ้ยโดน อุ้ยโอ้โหไม่กอดเอาว่ะเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วฝั่งตรงข้ามสู้ๆนี่ผมเชียร์ฝั่งตรงข้ามแต่เมื่อไหร่เนี่ย ทำไมพี่ตีเบาจังครับเออมันไม่ใช่ damage กายภาพอะครับมันเป็น damage ที่มองไม่เห็นต้องใช้ดวงตาที่แบบมีญาณทิพย์มีจิตสัมผัสดูคือจริงๆไอ้ที่ผมแบบกระโดดงัดยีน่าเมื่อกี้ถ้ามองด้วยตาเปล่ามันจะเหมือนเลือดไม่ลดแต่ถ้าสมมติว่าใช้ญาณในการมองเหมือนญาณวิเศษมองอ่ะมันลดไปครึ่งหลอดแล้วนะจริงๆคือเหมือนเหมือนช้ำในอ่ะอารมณ์อ่ะประมาณนั้นแหละเนี่ยแล้วผมก็พูดไปเรื่อยอะไรอ่ะ ไหนทุกคนมีอะไรอีก มาดิมา ถ้าถ้าคุณ donate มาผมผมก็กล้าออกเอ้ยเอ้ยเอ้ยจังหวะนี้ฟีดเข้าไป เผาหูอ้อ อ้อโอ้ไม่ก็รอดอยู่ ดาบแซดเหรอ มันต้อง เดี๋ยวเราลองลองหยอกหยอกหยอกดูนะอารมณ์เหมือนแบบหมูหยอกไก่ <coughs> คือดาบแซดนะครับอโพเหรอโอเคอโพคาลิป ห้าร้อย ชิ้นหนึ่งถ้าโดมาจริงนี่คือแบบมัน full เวทจริงๆนะทุกคนมันจะผมคือผมต้องขายรองเท้าเพื่อออกอะ เออว่ะผมว่าได้อยู่นะ เฮ้ยมาแล้วอ่ะคนนี้ชิ้นหนึ่งมัดก็ให้ <laughs> โอ้ อะไรเนี่ย นี่พวกคุณเป็นอะไรกันไปหมดแล้วฮะอะไร ไหนอโพคาลิป มาข้างแล้วเผาเผามันเออ มาครับผมคือแบบอีกชิ้นหนึ่งที่ผมต้องขายรองเท้าเพื่อออกอากนี่จริงๆแล้วเนี่ย มา ให้มันรู้ไปเลย ว่า damage เวทมันจะแรงแค่ไหนเดี๋ยวนะผมดู stack มันดู stack ได้ป่าวะ <laughs> damage เวทผมหกร้อยอ่ะหกร้อยเก้าสิบสองอ่ะเดี๋ยวนะมีผมมีค่า stack เวทมากกว่าอีกนิดอีกเหรอว้าย riktor ถามจริงพี่เดี๋ยวคอยดู คอยดูไอตัวนี้เลยมันจะกิ้งมันกิ้งละลาก่อนเผาบึ้มสวยจัด <laughs> รู้หรือไม่ชายที่ทุกคนบอกให้ออกริกเตอร์แอโกนี่ริกเตอร์ไสยเวทเนี่ยเขาคือชายที่เคยขึ้นเม็ดส้มมาแล้วแต่กลับเล่นแบบนี้อย่างนั้นเหรอเผามันเฮ้ยเฮ้ยได้เหรอเนี่ยเอ้าเฮ้ย เดี๋ยวดิเอ้า <laughs> สวยผมสวยสวยอีกนิดอย่างตึงแล้วผมได้ซินเทียมาด้วยเอ้ยแต่เมื่อกี้มันเผาจริงๆนะไม่เชื่อกอคลิปกลับไปดูไอซินเทีย ออกแข่งไหมจะได้ยื้อนานๆนั่น มาอีกแล้วเฮ้ยน่าจะได้นะอีกร้อยเออไม่ใช่ดิรอแป๊บหนึ่งเอาวะมาละ <coughs> ได้เวลา ออกล่า เฮ้ยป่าแล้วโอ้ไม่ก็สายเวทเผาไหม้มันคุณเทนคุณ คุณโอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามนัวฝั่งตรงข้ามนัวใจเย็นใจเย็น โอ้ยังเหลือป้อมล่างอยู่ด้วยว่ะโอเคเราต้องเลาะป้อมล่างออกให้ได้ก่อน มัน เดี๋ยวนะทำไมมันตายยากจังวะ ว่าผมก็เผามาแล้วเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะบวกมันจะบวก ผมกำลังวิ่ง แย่แล้วคุณปูโอ้ไม่ก็ มัน snowball แย่แล้ว <laughs> มันต้องอย่างนี้อย่าให้เซตแบบนี้ชนะ แล้วเขา เขาเลือกจบเลยวะ มาแล้วโอ้เออเออเดี๋ยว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 ฮึบโอ้กด skill สองไม่ทันด้วยเอ้ย โอ้แล้วแข่งมีก็ไม่กด สวยจบเลยเพื่อนจบเลย จบ จบเลย เออ พอใจพวกคุณหรือยังครับพวกคุณพอใจในสิ่งที่ที่พวกคุณทำหรือยังครับไหนขอดู damage สิ โอ้ผมว่า riktor นะแล้วเล่นไสยเวทเนี่ยมันมันน่าจะไม่ธรรมดาขอดูหน่อยซิว่ามันจะกี่เปอร์เซ็นต์นะหุย damage อาจจะแบบเป็นแสนหรืออาจจะเป็นสองแสนหรือสามแสนดีนะโอ้หกหมื่นด้วยโอ้ damage มาจากไหนเนี่ยแต่ผมรับ damage ไปแสนสาม